ศกาลมันเยอะชวนสาวๆ ไปออกงานราตรีกันด้วยสีคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะทาเล็บแบบสีจึ้งสีสวยสีคมด้วยสีแดงเฉดทั้งหมด 10 สีนะคะ Andpretty สวยจึ้งทุกเฉดเลยค่ะได้ความแบบไฮโซหรูหราโก้หรูคือทุกคำมาหมดค่ะ พาไปดูการ swatch สีแดงกันนะคะ เป็นสีปราบเซียนแต่ไม่ต้องกลัวนะคะ Andpretty คอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ เนื้อสีแน่นค่ะ จุ่มแค่หนึ่งครั้งก็จะได้เนื้อสีเงาวาวสวยแบบนี้เลยทาง่ายเนื้อสีไม่พองไม่มีปัญหา ทั้งมือใหม่มือเก่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คอลเลกชันนี้ล่าสุดเลย ที่สำคัญเลยนะคะ เนื้อเจลเขาจะมีความบางเบาค่ะ แต่ก็ยังคงความคมของเนื้อสีอยู่ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดใน EP นี้สวยทุกเฉดสีการันตีค่ะ ใครที่ชอบสีแดงสีเข้มนะคะ แต่ไม่อยากได้เนื้อหนาๆก็ต้อง Andpretty เซตนี้เลยค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟใน I-nail Beauty อยากได้งานดีเนื้อสีคมนะคะ ทาแล้วไม่พองไม่เป็นฟองอากาศ แนะนำ Andpretty คอลเลกชันใหม่ล่าสุดสีปราบเซียนชุดสีแดงเซตนี้เลย ใครที่สนใจนะคะ รีบทัก inbox ด่วนเลยก่อนสินค้าหมดนะ